ครับต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 2 ของ iBit Insight นะครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราเข้าใจภาพรวมของเศรษฐกิจโลกไปแล้วว่ามันมีผลกระทบอะไรกับเศรษฐกิจไทย แล้วก็วิธีสกัดกั้น hot money เนี่ยเขาทำกันยังไง ส่วนในตอนนี้นะครับเราจะไปทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะและไอ ข้อเสนอที่จะบอกให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเนี่ยมันทำได้จริงไหมและมันดี หรือมันจะแย่ยังไงต้องถามพี่โก้ต่อครับพี่โก้ครับ
ครับ
การลดดอกเบี้ยเนี่ยมันดีจริงไหมครับพี่
คือก่อนจะไปพูดเรื่องดอกเบี้ย เอาให้เข้าใจเรื่องรู้เรื่อง GDP ไหม
อันนี้ครับพี่ต้องขยายผมสักนิด
ผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศเนี่ยนะเวลาเราพูดถึงคำว่า
ครับ
GDP เนี่ย นะฮะ
ครับ
อันนี้เหมือน Econ 101 เลย
ครับ
คือมันมาจากอะไรก็คือเขาบอกว่ามาจากตัว C บวก I บวก G นะฮะแล้วก็บวก X ลบ M
ครับ
นะฮะ C คืออะไร C คือ consumption
consumption
ก็คือการบริโภคภายในของประชาชนทั้งหลายนะฮะ
ครับ
I คืออะไร I นี่ก็คือ investment นะฮะ investment เนี่ยมาจากอะไร อันนี้ก็คือเน้นโฟกัสไปที่ภาคธุรกิจว่าง่ายๆนะฮะ
ครับ
ส่วน G มาจากอะไร G นี่คือ government expenditure นะฮะ ก็คือรายจ่ายภาครัฐพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ
แล้วส่วน X ลบ M นี่ก็คือ import ลบ export นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะรวมเรื่องของ GDP เนี่ยเขาบางทีเขาก็รวมไอ้ตัวเลขของไอ้ส่งเขาเรียกอะไรท่องเที่ยวเข้ามาด้วยก็แล้วแต่อันนี้ก็ทีนี้หลักๆตอนนี้ช่วงที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยมันก็ดันมาแจ็คพอตเรื่องน้ำท่วม
ครับ อ๋อครับ
ใช่ไหมแล้วพอเจอเรื่องน้ำท่วมเข้าไปก็แบบเอ๊ะทำไงดีก็การแล้วก็บวกเขามีพาราไดม์ของเขาคือคำว่าพาราไดม์กระบวนทัศน์ในการมองว่าต้องการจะยกระดับประเทศก็บอกว่าใช้โอกาสนี้ทั้งหมดเรื่องประชานิยมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ถล่มประชานิยมเข้ามาในระบบแล้วก็มันก็นำมาซึ่งเรื่องของไอ้ทฤษฎีสองสวงก็ยกราคาสินค้าเกษตรขึ้นไปนะฮะแล้วก็ยกค่าแรงขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วก็อัดประชานิยมเข้ามาในหลายๆเรื่องที่เราเห็นเรื่องรถคันแรกเรื่องบ้านหลังแรกเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงในถามว่า
อืม อืม
เจตนาเขาต้องการจะแก้ตัวไหนของ GDP เมื่อกี้เราบอกว่า GDP คือ
ครับ
C บวก I บวก G ใช่ไหมตอนที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดน้ำท่วมมันก็ทำให้ตัว
ครับ
I มันหายไป
อืม
ถูกไหมเพราะว่า
ถูกต้องครับ ชะงักไป
ภาคธุรกิจก็บอกโหจะไปลงทุนอะไรล่ะขาดทุนกันป่นปี้น้ำท่วม
ครับผม
รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำไง
อืม
ตัว G ที่ผ่านมาตอนรัฐบาลเข้ามาเนี่ยก็พยายามจะแก้ไขปัญหาโดยเอาหนี้ของกองทุนฟื้นฟูโยกไปโยกมาทะเลาะกับแบงก์ชาติไปยกหนึ่งนะจนที่สุดโยกไปแล้วนะไม่อยู่ในงบประมาณอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วรัฐบาลก็บอกว่าก็ประกาศว่าจะลงทุนในบริหารจัดการน้ำ 350,000 ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีเมกะโปรเจกต์ที่กำลังจ่ออีก 2.2 ล้านล้านใช่ไหม
2.2 ล้าน ครับ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงตัวเนี้ยถามว่ามันลงยังไม่ได้ลงเลยนะเม็ดเงินยังไม่ได้มาเลย
อืมครับ
แต่ว่าก็ใช้งบประมาณเท่าที่พอมีอยู่ก็ลงทุนไปบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แต่มันยังไม่เป็นโลเป็นพาย
อืม
ปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยหมดไปกับเรื่องนี้ คือ consumption ประชานิยมโคมที่ลงมาเนี่ยลงมาเพื่อกระตุ้น consumption ทั้งนั้น
อืม
การลดภาษีนิติบุคคลลงมาก็ไปหวังจะให้บริษัทนิติบุคคลทั้งหลายมีกำไรมากขึ้น
ครับ
กำไรมากขึ้นก็โอเคก็ไปจ่ายค่าแรงเพิ่มได้
อืม ไปช่วย300
ไปช่วย300 แล้วก็ขณะเดียวกันมีกำไรอย่างเงี้ยเม็ดเงินก็หมุนในระบบ
ครับ
มีประชานิยมลดคันแรกอะไรต่างๆก็ไปอัดฉีดกระตุ้นกำลังซื้อ
อืม
ของ consumption
ครับ
เศรษฐกิจเรามันก็โตมาแบบนี้ในขณะที่ export ปีที่แล้วทั้งปีก็เดี้ยงเห็น
อืม
จากไอ้ white line ที่บอก 15% ก็ไป
ครับ
จบได้ที่ประมาณ 5% ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ5%ครับ
ปีที่แล้วก็คือ 5% ส่งออกก็หายไปเท่าไหร่จาก 15 5
ครับ
เพราะนั้น export มันก็เดี้ยงอยู่ใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดมีดุลการค้าติดลบอะไรนำเข้ามากกว่าอะไรว่าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยมันโตด้วย C บวกกับ G นิดหน่อย
อืม
นะฮะก็กระแดกมาแบบนี้ทีนี้เขาสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าเขามองทางไว้ว่าเมื่อไอโครงการเมกะทั้งหลาย
ครับ
ทั้งน้ำทั้ง 2.22 ล้านมันเริ่ม มันก็จะความจำเป็นของตัว C ก็จะลดลง
ครับ
นะเพราะว่ามันก็จะมีไอรายจ่ายภาครัฐเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจแทน
ครับ
แต่สถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือนโยบายบริหารจัดการน้ำก็ยังไม่จบ
ครับ
นะพรก 350,000 เนี่ยจะไปจบเอามิถุนาก็ไม่รู้จะจบป่ะด้วยซ้ำว่ามีแรงต้านเยอะ ไอ้ 2.2 ล้านล้านก็แก้กันไปแก้กันมาอยู่เงี้ยนะฮะเรื่องไส้ในนะฮะจากที่เราคุยตอนที่แล้วเห็นบอกตอนนี้ก็จะ revise กันแล้ว
ครับ จะรวมไม่รวม ครับ
ว่าจะเอาอะไรเข้ามาบ้างนะอย่างสุวรรณภูมิเฟส2จะเอามาอยู่ไม่อยู่แล้วก็คุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่เร็วผมดูแล้วแล้วก็อย่างที่บอกวิบากกรรมมีแน่เขาก็ต้องยื่นค้านรัฐธรรมนูญอะไรกันอีกตีความอีกเพราะนั้นก็มันมีระยะเวลามันมีรอยต่อ
ตีความอีก ครับ ครับ
อันนี้อะไรต่อตรงนี้แหละคือสิ่งที่รัฐบาลกังวลว่าเฮ้ยถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วก็เกิดไอ้ฟันฟลอเข้ามาแบบนี้ค่าเงินบาทแข็งแบบนี้ส่งออกมันก็ไม่กระเตื้องมันก็ไปไม่ได้รายได้จากท่องเที่ยวที่จะไหลเข้ามา
อืม อืม หายอีก
ก็จะชะลอตัวลงถึงแม้ว่าตอนนี้ดูมันบูมก็จริงแต่ว่า
ครับ
ในระยะยาวแล้วมันก็จะเริ่ม slow down ส่งออกที่หวังว่าจะเริ่มฟื้นก็มันก็ทำท่าไม่ฟื้นเพราะค่าเงินบาทมันดันทะลึ่งแข็งขึ้นมา
อืม
นะข้าวเครื่องไม่ต้องขายเลยตอนนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ได้เงินมาก็ขาดทุนป่นปี้แน่
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเริ่มไม่ค่อยดีในมุมของรัฐบาลถึงแม้ว่าถ้ามองภาพใหญ่ตอนนี้ก็เอ๊ะหุ้นเฮิรนมันก็ขึ้นนี่นะแล้วเศรษฐกิจมันก็ดูขับเคลื่อนไปได้แต่ว่าความกังวลเนี่ยผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น นี้รัฐบาลก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเนี่ยมันน่าจะสกัดไอ้
อืม
hot money ที่จะเข้ามาได้เพราะว่าในเมื่อผลตอบแทนจาก
ครับ
ดอกเบี้ยมันลดลงสมมติว่า
อืม
2.75 ลดลงไป50 ตังค์เนี่ยเหลือ 2.25 เนี่ยไอ้ fund flow ที่เข้ามาลงตราสารหนี้มันก็ต้องคิดว่าเฮ้ยได้ผลตอบแทนน้อย
คุ้มหรือเปล่าอืมครับ
ก็เผ่นหนีออกไปก็คือ
ครับ
fund flow ก็จะชะลอตัวไม่เข้ามา แต่นี่คำถามโตๆที่เขาคุยกันก็คือว่ามันจะไปสกัดอะไรได้นักหนา
อืม
ตรงกันข้ามมันอาจจะเกิดผลทางลบย้อนศรด้วยซ้ำ คือผลตอบแทนจากตราสารหนี้ลดลงแต่ตลาดหุ้นอาจจะบูม
อืม บูม
เพราะว่าเม็ดเงินก็จะ
โยกไป
โยกกลับมาที่ตลาดหุ้นเพราะมันกำลังดูดีอยู่ตอนนี้โอ้โหเทสมาเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ 1,500 ครับผม
1,500ไปแล้วเงี้ย ถ้าทำท่าจะวิ่งเป็นกระทิงเปลี่ยวกันอยู่เนี่ยนะมันก็อาจจะไหลเข้าไปสู่ตลาดทุนมันจะไปหนักกว่านั้นอีกก็หรือเปล่ากลายเป็นยิ่งฟองสบู่ไหม
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มหลายคนก็เริ่มคอมเมนต์แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดเยอะเหลือเกินช่วงหลังนี่
อืม อืมอืม ครับ
มันจะทำท่าจะเริ่มมีฟองสบู่หน่อยๆไหมปัญหา
ครับ
พวกนี้แหละที่มันจะกลายเป็นว่าไอ้หวังสกัดเงินร้อนเนี่ยมันจะไม่สกัดเนี่ย มันจะยิ่งวิ่งเข้ามาแต่นี้ถ้าวิ่งเข้ามาแล้วดอกเบี้ยก็ดันลงไปแล้ว50ตังค์แต่เม็ดเงินยังไหลเข้ามาเนี่ย
อ๋อ ครับ
เอาอะไรไปทำ
อืม
จะไปลดอีกเหรอ จะลดกันไปถึงขนาดไหนขณะเดียวกันถ้าลดดอกเบี้ยลงไปมากๆมันก็ยิ่งไปกระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อคนก็บอกว่าโอ้ฝากเงินไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ฉันใช้เงินดีกว่า
ใช่ ครับ อืมอืม จับจ่ายดีกว่า
มันก็เป็นผลในเชิงลบได้อีกเหมือนกันเพราะนั้นแบงก์ชาติเองเขาก็เป็นกังวลเรื่องนี้เพราะมันจะยิ่งทำให้
ครับ
inflation มันโต แล้วเขาค่อนข้างจะเคร่งเรื่องของ
อืม ระเบียบวินัย
เงินเฟ้อทางแบงก์ชาติเนี่ยนะ
ครับ
จนถึงขนาดคุณโต้งบอกเหมือนเป็นเจ้ากรมเงินเฟ้อเลย AI อะไรก็บอกไม่ยอมลดดอกเบี้ยเพราะว่าไม่อยากให้เกิดภาวะเงินเฟ้อก็เป็นเรื่องประชดประชันกันในทีอยู่ตอนนี้เพราะนั้นในตอนนี้มันเหมือนเป็นสองสำนักละว่าสำนักหนึ่งบอกว่าให้ลดดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินร้อน
อ่า ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
แต่อีกสำนักหนึ่งเขาบอกมันไม่สกัดหรอกมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะฮอตมันนี่มันจะเหมือนกับเปิดประตูอ้าเลยให้เขาวิ่งเข้ามาเพราะนั้นเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ทางออกมันไม่จำเป็นต้องขนาดลดดอกเบี้ยละมั้งนะฮะรอดูไปอีกสักนิดไหมหามาตรการอื่นไหมหรือว่าถ้าเกิด
อืม ครับ ครับ
ใช้ยาแรงขึ้นหน่อยก็อาจจะไปควบคุมไอ้เม็ดเงินที่มันมาเร็วไปเร็วเช่นมาต้องลงในตราสารหนี้ไม่ต่ำกว่ากี่เดือนถึงจะเอาออกไปได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็แต่อันนั้นก็หลายคนก็ยังห่วงนะว่าถ้าออกมามันก็กระชากความรู้สึกของ เม็ดเงินที่มันไหลมาเผลอๆมันไม่ไหลมามันออกเลยก็อาจจะลบหนักเข้าไปอีก
อืมอืม ครับ
เพราะนั้นการที่แบงก์ชาติดูแลอยู่แบบนี้โดยโอเคว่าดูดซับสภาพคล่องมีส่วนต่างการขาดทุนอะไรจะว่ากันไปกี่แสนล้านก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันก็เป็นขาดทุนทางบัญชีของแบงก์ชาติซึ่งมันก็ขาดทุนอย่างเงี้ยทุกปี
อืมอืมอืม
มันก็ขาดทุนของมันต่อเนื่องมาแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เม็ดเงินมันไหลออกเขาก็ได้เงินของเขากลับคืนมาเขาก็ไปเคลียร์
ครับ อืม
ค่าเงินบาทมันก็กลับมาอ่อนค่าอะไรของมันมันก็เป็นเรื่องชั่วคราวแล้วก็หลายคนก็บอกว่าถ้าไปดูอัตราดอกเบี้ยของประเทศใกล้ๆเราเนี่ย
ครับ
บางที่เนี่ยมันเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ
อืม
ก็ไม่เห็นมันจะวิตกทุกข์ร้อนนะผมยกตัวอย่างที่ผมดูเร็วๆเนี่ยนะตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยเท่าเรา 2.75 นะฮะ
ครับ
มาเลเซียตอนนี้3ซึ่งมาเลเซียไม่มีทางลงอยู่แล้วนะ
ครับ
ฟิลิปปินส์ 5.5 ทำไมเม็ดเงินไม่ไปฟิลิปปินส์ก็ไปบ้างอย่างที่เราเห็นเป็นข่าว
ครับ
แต่ว่า อินโดนีเซียนี่ 5.75 นะฮะ แต่ว่าที่มันไปทางนู้น ไม่มากแล้วไหลออกแล้วมาเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เมืองไทยดูดี
อ่า
ในสายตาของพวกนักลงทุน
ครับ นักลงทุน ครับ
มันก็ไหลเข้ามาโดยธรรมชาติของมันและแบงก์ชาติเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป
อืม
ก็ไม่เห็นน่าจะอะไรกระติกที่จนถึงขั้นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตสักขนาดนี้อันนั้นคือมุมมอง
ครับ
ทางอาจารย์ธีรชัยภูวนาถนานุบาลเนี่ยนะอดีตประธานกลต.
ครับ
แล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีคลังอยู่ยุคหนึ่งแล้วก็ลาออกไปก็จริงๆก็มีปัญหากลุ่นๆกันนะตอนออกก็ไม่ค่อยออกสวยเท่าไหร่อย่างที่ทราบแกก็เขียนใน
ครับ อ๋อ
Facebook ผมก็มีโอกาสนั่งคุยแกอยู่เหมือนกันแกก็บอกว่า ถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันจะกลายเป็นรถแหกโค้งตกเขาเลย
โอ้ยังไง
เพราะว่าแกบอกว่าตอนนี้มันเหมือนรัฐบาลเนี่ยเหยียบคันเร่งไป ใกล้จะมิดแล้วก็คือว่า
อืม
ใช้ประชานิยมอัดเม็ดเงินเข้ามาโดยใช้งบประมาณเนี่ยอัดเข้ามามหาศาลอยู่แล้วถ้าคิดตัวเลขโอ้โหทั้งเรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยนะค่าแรงเรื่องอะไรต่างโอ้โหเป็นเม็ดเงินมหาศาล
อื ม ครับ ครับ
มันก็ทำให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนด้วยตัว C อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็กำลังมีโปรเจกต์น้ำโปรเจกต์อะไรที่รอที่ขับเคลื่อนด้วยตัว
อืมอืม
G เข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เร่งพยายามเร่งเครื่องสุดๆอยู่แล้วแต่นี่พอลดดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนเหยียบมิดคันเร่งเลยคราวนี้
ครับ อืม
แล้วมันเข้าโค้งเนี่ย
อืมอืม
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ครับ
คือถ้าลดดอกเบี้ยแล้วไม่เหลือเครื่องมือแล้วแล้วทำไงอ่ะถ้าเกิดว่าฟันโฟลมันยังเข้ามาไม่หยุดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเอาไม่อยู่เอาเงินเฟ้อถ้าเกิดมันเฟ้อเข้าไปเยอะๆเกิดฟองสบู่เก็งกำไรบ้าคลั่งกันในตลาดหุ้นเหตุการณ์เลวร้ายแบบปี
อืม อืม ครับ
40 มันก็ ย้อนอดีตกลับมาอีก
อืมอืม
เพราะนั้นอาจารย์ชัยเขาบอกเขาไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะไปลดดอกเบี้ยอะไรก็แล้วก็ถ้าจะลดก็ควรจะให้ทางผู้รู้ของกนง.ในแบงก์ชาติเขาวิเคราะห์ดูตัวเลขอย่างดีแล้วถ้าเขาเห็นว่าโอเคลดได้ไม่ทำให้ภาวะเงินเฟ้อมันเฟ้อมากมายก็อันนั้นก็ว่าไป
ครับ ครับ อืมอืม
แต่ไม่ใช่เรื่องจะมากดดันกันในลักษณะที่เป็นอยู่ตอนนี้
อืม ครับคือถ้ามองดูแล้วเนี่ยภาระหนักเนี่ยจะอยู่ที่แบงก์ชาติซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่คือรัฐบาลเนี่ยมันใช้เครื่องมือไปหมดแล้ว
ครับ
ถ้าว่าจริงๆตอนนี้คือถ้าผมในสายตาผมมันเหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ยใช้เครื่องมือที่ตัวเองมีไปเกือบหมดแล้วอัดงบประมาณไป
อืม
มหาศาลแล้วเตรียมจะต้องกู้อีกตั้ง2 ล้านล้านเนี่ยแต่สถานการณ์เศรษฐกิจอะไรมันก็ยังดูห่วงอยู่ปัญหารุมเร้าหลายเรื่องค่าเงินบาทก็ดันแข็งค่าซะอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นหัวใจเขาตอนนี้คือเขาต้องการให้ค่าเงินบาทอ่อน
อืม ครับ
ต้องการให้ดอกเบี้ยลงเพื่อดอกเบี้ยลงเขาก็หวังว่ามันจะไปกระตุ้นตัว C ให้มันเดินต่อได้ใช่ไหมเพราะว่าพอดอกเบี้ยถูกคนก็
อืม
ส่วนหนึ่งบริโภคส่วนหนึ่งอาจจะลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ครับ อืม
แล้วก็บางคนก็มองถึงขนาดว่าทำแบบนี้ก็ช่วยผู้ประกอบการไปในตัวว่าดอกเบี้ยมันถูกลง
ครับ
ผู้ประกอบการก็มีต้นทุนในการทำธุรกิจลดลง
อืม
นะก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในมุมมองของรัฐบาล
อืม ครับครับโอเคเข้าใจภาพใหญ่แล้วส่วนตอนหน้าเราจะไปที่ไหนต่อครับพี่ก๊อฟ
นะฮะ ทีนี้เราจะมาดูว่าที่สุดแล้วเนี่ยแนวโน้มเนี่ยผมเชื่อว่าทางแบงก์ชาติทางกนง.ซึ่งจะประชุม
ครับ
20 กุมภาเนี่ย
อ่าครับ
ผมเชื่อว่าเขายังไม่ค่อยอยากลดดอกเบี้ยหรอก
อืม
ทีนี้มันจะไปแรงกดดันจากจดหมายก็ดีจากอะไรก็ดีมันจะไปถึงขั้นที่ว่ากันไหมปลดผู้ว่าไหมเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันตอนหน้า
อืม อืม ครับ นั่นนะครับภาระหนักที่จะต้องตกอยู่ก็อยู่ที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนหน้าเราจะไปตามกันต่อนะครับว่าเก้าอี้นี้จะร้อนแค่ไหนแล้วจะร้อนยังไงตามกันต่อตอนหน้าครับ